สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 5 กันยายน 2568 นะครับ
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
สถานการณ์ของ set พลิกกลับมาบวกนะครับ เปิดมาบวกนะครับ วันนี้นะครับ set บวกอยู่ 9.27 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,261.82 จุดนะครับ สีเขียวนะครับ ส่วนตลาด MAI ก็เขียวเช่นเดียวกันบวกไป 2.18 จุดนะครับ อยู่ที่ 252.48 จุดนะครับ เขียวทั้งคู่นะครับ แล้วก็รวมถึงน้ำมันด้วยนะครับ ส่วนเราจะไปเก็งกำไรจาก Most Active Volume ไม่ใช่นะครับ ไปที่ Top Impact Gainer นะครับ ไปดูว่าจะเก็งกำไรได้นะครับ จากจังหวะของการบวกของ Delta นะครับ Delta ตัวแรกนะครับ ของตลาดครับ Delta บวกขึ้นไป 2.50 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับ เราย้ำบ่อยครั้งนะครับว่าถ้า Delta บวกมากกว่า 2 บาท set จะบวกขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นวันนี้ set บวกแล้วก็ราคาของ Delta อยู่ที่ 148.00 บาทนะครับ 148.00 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานะครับ Delta บวกไป 48% นะครับ แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมา บวกไป 0.34% นะครับ แต่ว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไป 1.33% นะครับสำหรับ Delta PE Delta อยู่ที่ 99.81 นะครับ เดิมที 100 กว่านะครับ ตอนนี้เหลือ 99.81 แล้วก็ มี yield อยู่ที่ 0.32% นะครับ แล้วก็มี EPS อยู่ที่ 0.91 สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.46 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะกราฟนะครับ กราฟของ Delta ก็บอกว่า ราคากำลัง sideway แล้วมีสิทธิ์ที่จะพุ่งแรงนะครับ เพราะอะไรครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ เราจะเห็นว่ามันจะต้องพุ่งแรง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วบังคับให้ราคาเลือกข้าง ยืนเหนือ Bollinger Band กึ่งกลาง Bollinger Band ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ถ้ามันจะขึ้นแรงมันจะขึ้นไปฝั่งด้านบน แต่ถ้ามันจะ เลือกขาลงมันจะลงแรงทันทีนะครับ เพราะนั้นตัวนี้คือจุดเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับ ดูเหมือนว่าราคากำลังเลือกอยู่ตรงกลางนะครับ ยังไม่พุ่งแล้วก็กำลังตัดสินใจนะครับ ว่าจะพุ่งหรือไม่พุ่งจาก สัญญาณโดจินะครับ โดจิคือสัญญาณที่บ่งบอกว่ากำลังพิจารณาว่าจะไปทางไหนดีนะครับ เพราะฉะนั้นรอดูหรือท่านจะเก็งกำไรล่วงหน้า เพื่ออะไรครับ เพื่อ ดักเลยนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากข่าวต่างๆมาเดลต้ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะนั้น ก็เข้าเก็งกำไรไว้เลยแล้วรอพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถ้าจะพุ่งขึ้นสูงสุดเขาจะไปที่เส้นกรอบ linear regression สูงสุดนะครับ ไปที่ราคา 200 บาทนะครับ 200 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะลงต่ำสุดนะครับเขาก็จะมาที่ราคากรอบ linear regression ด้านล่างเองนะครับ หรือมันจะมาที่เส้น200วันนั่นเองนะครับ ต่ำสุดก็ ถ้าเกิดว่าลงมาต่ำกว่าปัจจุบันก็อาจจะ ต่ำกว่าเส้น Bollinger Band ตรงกลางนะครับไอ้ตรงล่างนะครับเส้นล่างนะครับก็คือ มาที่ราคา 143 บาทนะครับ ก็ cut loss ออก แต่ถ้าราคาพุ่งขึ้นท่านก็สบายใจแล้วปล่อยให้เขาทำกำไรต่อไป ราคาก็จะไปใกล้ๆ 200 บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้นั้นถ้าดูจากหลักการในวันนี้นะครับ ราคา volume นั้นเข้าเล็กน้อยนะครับ คือขายสัดส่วนใหญ่เป็นสีส้มนะครับ อยู่ที่ 4.4 million นะครับ ส่วน MACD ก็ sideway down ลงมาต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่ายืนสูงกว่าเส้น zero นะครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ มี RSI ที่ 54 นะครับจุด65 ถือว่า ก็พิจารณาดูว่าเอ๊ะมันกำลังคิดหรือว่าจะพุ่งขึ้นหรือจะลงดีนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับเร็วๆนี้จะตัดสินใจนะครับสำหรับเดลต้านะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับนั่นคือ AOT นะครับ AOT วันนี้ยังคงบวกต่อบวกขึ้นไป 0.75 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 38 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 9%นะครับ แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาติดลบไป 5% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือ1 week ที่ผ่านมาก็บวกขึ้นมา 5.56%นะครับ PE อยู่ที่ 28.71 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 2.12% มี EPS หรือกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ 1 บาทนะครับ แล้วก็เคยมีการปันผลหรือ DPS ที่ 0.78 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเอง ไปดูจังหวะกราฟของ AOT นะครับ ก็เป็นเช่นเดียวกันกับอของตัว Delta เมื่อสักครู่คือ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคาเลือกฝั่งยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ราคาจะ sideway ขึ้นไป แล้วก็อาจจะไปชนเส้น200วัน หรือกรอบ linear regression ด้านบนสุดนะครับ ที่ 44 บาท ตอนนี้แนวรับอยู่ที่ 38 บาทนะครับ ส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ 44 บาทนะครับ แล้วแถมวันนี้เป็นจังหวะขาขึ้นจากมี Parabolic SAR รองรับราคาอยู่ด้านล่าง แต่ว่า volume เป็น volume ออกเพราะว่าสีแดงเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มี volume เพียง 4.37 million นะครับ ส่วน MACD Sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal แต่ว่าต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ แต่ว่า RSI พุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 54 นะครับ เท่ากันกับตัว Delta เพราะนั้นตัวนี้มีโอกาสพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงและชัดเจนนะครับ เพราะนั้นตอนนี้เข้าเก็งไว้ที่ 38 บาทนะครับ แล้วก็รอรับราคาที่ 44 บาทนั่นเองนะครับสำหรับตัว AOT นะครับ กลับมาที่ตัวที่ 3 นั่นคือ SCC หรือปูนใหญ่นะครับ หรือปูนใหญ่ก็คือ The Cement นะครับ The สยามซีเมนต์นะครับ ก็ไปดูว่าราคาบวกขึ้นมาตั้ง 6 บาททีเดียวนะครับ ราคาของเขานะครับ ล่าสุดบวกขึ้นมาตั้ง 6 บาทนะครับ บวกไป219 บาทนะครับ ถือว่า หลังๆมารุนแรงตลอดราคาพุ่งขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 38% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 6%แต่ว่า 1 week ล่าสุดบวกขึ้นเป็น 1.86% นะครับ PE อยู่ที่ 13.71 เท่านะครับ มี yield ที่ 2.35% มี EPS ที่ 16.36% แล้วก็เคยมีการปันผลที่2บาท50 สตางค์นะครับ ไปดูกราฟของเขานะครับ หลังจากที่เพิ่ง XD ไปแล้วก็ราคาก็กำลัง บีบ sideway ไปทางด้านข้าง และดูเหมือนว่าราคาเลือกข้างฝั่งขึ้น เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเป้าหมายนะครับ หรือแนวรับอยู่ที่ 219 โอกาสถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ 270 บาทนั่นเองนะครับ สำหรับตัว SCC นะครับ แต่ว่าวันนี้ volume เล็กน้อยนะครับ เป็น volume สีแดงนะครับ มี volume 1.26 million นะครับ แล้วก็ MACD Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น Signal แต่ว่าอยู่สูงกว่าเส้น Zero แล้วก็ RSI ชี้ขึ้นไปที่ 61.52 นะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็พุ่งแรงขึ้นมาตั้ง 6 บาทนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไปสำหรับ SCC นะครับ มาที่ตัวที่ 4 นะครับ วันนี้ XD นะครับ ของสำหรับตัว OR นะครับ XD นะครับ ในวันนี้ถ้าเกิดว่าท่านขายก็คือท่านก็จะไม่ได้การแบ่งปันหรือปันผล แต่ถ้าเกิดท่านถือพ้นวันนี้ก็ จะเข้าข่ายในการปันผลนะครับ แต่ว่าราคา XD ก็จะย่อลงมาโดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าวันนี้ OR นั้นราคาบวกขึ้นมา 50 สตางค์หรือ 0.50 บาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ 14.30 บาทนั่นเองนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป 18% 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 9% 1 วีคที่ผ่านมาก็บวกไป 7.52% นะครับ PE อยู่ที่ 20.70 เท่านะครับ แล้วก็มี yield ที่ 0.90% EPS ที่ 0.55 สตางค์ต่อหุ้นและมีการ ปันผลที่ 0.30 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของตัว OR นะครับ ราคาเปิดกระโดดพุ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิด XD ราคามันจะต้องปิดย่อต่ำลงมานะครับ แต่ว่าตัวนี้พิเศษก็คือเขา ทนต่ำมาตั้งนานนะครับ ราคาก็เลยพุ่งเลือกข้างขาขึ้น เมื่อ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันแล้วราคาเลือกข้างขาขึ้น เปิดกระโดดขึ้นไป เมื่อเปิดกระโดดขึ้นไป ราคาก็จะเปิดกระโดดขึ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ volume ออกอีกแล้วนะครับ เป็น volume สีแดงนะครับ แท่งแดงนะครับ ออกเล็กน้อยนะครับ ออกไป 40 30 38.24 million นะครับ แต่ว่า MACD ยังคง sideway ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 68 นะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีเส้น200วันอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นแข็งแกร่งนะครับของตัวนี้นะครับ OR ก็เลยเป็นเหตุผลให้เราวันนี้แทนที่จะราคาย่อหรือต่ำลงมาของ XD แต่ปรากฏว่าราคาเปิดพุ่งแล้วก็กระชากสวนขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับ OR นะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับ ตัวที่ 5 ก็คือ CPF นะครับ CPF วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.60 สตางค์ หรือราคาอยู่ที่ 22.40 บาทนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 13%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป 5%แต่ว่า 1 week ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 2.28%นะครับ PE อยู่ที่ 5.91 เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ 4.59%นะครับ EPS หรือกำไรสุทธิอยู่ที่ 2.38 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 1 บาทนั่นเองนะครับ นั่นคือ CPF ไปดูจังหวะของกราฟของ CPF ก็ยังคง ลุ่มๆดอนๆ sideway ขึ้น sideway ลงนะครับ ราคายังคงเลือกข้างขาลงนะครับ ตอนนี้เลือกข้างขาลง แต่ว่าราคาก็ดูเหมือนว่าจะพุ่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถ้าราคาตกลงมาแล้วร่วงนะครับ เราจะต้องเห็นว่าถ้ามี ราคาหรือสัญญาณที่ขึ้นไปปิด gap เดิมได้คือปิด gap ตรงนี้นะครับ ถ้าปิด gap ได้ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถพุ่งไปได้ราคายังคงจะต้อง sideway ออกด้านข้างอยู่ดีนะครับ หลังจากที่ร่วงย่อลงมาจาก XD ก็คือเขามีการ XD ก็เลยราคาร่วงลงมานะครับสำหรับ CPF ครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นผลที่ยังคงต้องต่อเนื่องจากการร่วงลงมาของราคานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้volume ก็เลยออกเล็กน้อยนะครับที่ 15.42 million MACD Sideway up ขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น Signal อยู่ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ RSI กำลังชี้ขึ้นไป แต่ว่าต่ำกว่าเส้น 50 อยู่ที่ 42.55 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือถ้าท่านจะเข้าเก็งกำไรตอนนี้ก็ถือว่าเข้าเก็งกำไรได้ เพราะว่าเป็นจุดต่ำที่เหมาะสมที่ควรที่จะเข้าเก็งกำไร แล้วก็ถือทนถือให้ราคา sideway ขึ้นไปชนเส้น2รายวันแล้วผ่านทะลุให้ได้นะครับ ไปที่แนวต้านสำคัญคือเส้น linear regression ถัดไปนั่นเอง ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 22 บาทนะครับจุด40 นะครับ ราคาสูงสุดที่คาดว่าถ้าทะลุเส้น2รายวันไปได้ แล้วก็ไปที่จุดสูงสุดก็อยู่ที่ 25 บาทนะครับ ก็กัดฟันทนถือต่อไป แต่ว่าอันนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณานะครับ เห็นความสำคัญอย่างไรก็วางกลยุทธ์ให้ดีก็แล้วกันนะครับ นี่ก็คือแนวทางหรือวิธีการที่มองหุ้น 5 ตัวนะครับ ในแต่ละตัวนั้นก็มีเรื่องราวของตัวเองมานะครับ ก็ค่อยๆแกะแล้วก็ค่อยๆพิจารณาจากสิ่งที่เขาเป็นราคาแล้วก็มี Top Gainer เข้าไปนะครับ คือ Top Impact นั่นเองนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพ และไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.